หัวคิ้ว โอ้เป็นปากเลยเหรอ อ่ะมีอีกลูก
ใช่เหรอลูก
เอาอยู่นั่นเอง โอ้โหนี่ตัวอะไรบ้างเนี่ยไหนดูสิ นาฬิกาเหรอ
หัวใจ
หัวใจ โอ้ปาก
ปา
เอา <laughs> เอาอยู่นี่เองเหรอ
สบายสบายดี
อันนี้ป๊าป๊าพาหนูมาหาไซเรนเฮด ป๊าป๊าซ่อนไว้ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปหากันโอเคไหม ไปหากันเลย เอ๊ะ ไหน ไหนไปดูสิ อะไรเนี่ย ลูกกระตาเหรอ มีอีกไหม อันนี้อะไรเนี่ย ตัวอะไรอะลูก
เค้ก
แฮมเบอร์เกอร์เหรอ แฮนเค้กเหรอหรือเค้ก
เค้ก มีเทียนด้วย
เอ้านั่นไงดูสิ โอ
แต่เฮสัตว์ประหลาด
้ ไซเรนเฮดอีกแล้ว กระต่าย เหมือนกระต่ายตัวหัวโตๆหนูเลยป่ะ มีอีกไหม ดูสิดูดีๆสิ <laughs> ดูสิ <laughs>
ไปถึงโน่นแล้ว
ไม่ถึงแถวนี้แหละ ตัวอะไรล่ะเนี่ย
จะหมดยัง
ไป โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย เหมือนโตหัวโตหนูอีกป่ะ เหมือนโตหัวโตหนูไหม
หมดยัง
เหมือนยัง เอาดูสิ หัวเขียวๆเลย โอ้เดี๋ยวป่าดูด้วยสิหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย โอ้เป็นปลาไกเหรอ อ่ะมีอีกลูก เอายังไงดี
โอ้ยอยู่ในหัวไม่เห็น
ไหน มีอีกไหม
มันมีความรู้สึกว่าไม่ใช่เหรอลูก ฉันเห็นเธอเห็นนานแล้วเธอทำไมไม่จับ
โอ้นี่เธอ นู่นนี่โอ้โหเอาใส่กล่องก่อนเอาใส่กล่องก่อน หาหยิบมาหยิบมา
ไกลๆเลย
เจออีกไหม เจออีกไหม มีอีกไหม เอาอยู่นั่นเอง โอ้โหนี่ตัวอะไรบ้างเนี่ยไหนดูสิ นาฬิกาเหรอ
หัวใจ
หัวใจ โอ้ปาก อันนี้ตัวแดงๆเหมือนตัวหัวโตๆที่บ้านหนูเลยใช่ไหม นี่ตัวอะไรสัญญาณไฟ ไปเก็บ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  โอ้โหจะเต็มกล่องนะ มีอีกไหม หนูว่ามีอีกไหม หาดูสิ นั่นไง ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห กล้องถ่ายหนังเหรอ ไหนครบยัง เอ๊ ไหนนะไหนนะ ไม่มีถึงขนาดนั้นลูก
ไซเรนเฮด
ไซเรนเฮด เอา หล่นหล่น หยิบไม่ถึงเหรอคะ หมดยัง น่าจะหมดแล้วยังนะ ยังเหลืออีกลูก ใส่กล่องไว้สิคะใส่กล่องไว้แมวเหมียว เอ๊ะทางไหนอีกนะ เอา <laughs> เอาอยู่นี่เองเหรอ อือหือตัวนี้อะไรเนี่ยหน้าเป็น แพนเค้กหรือไงเนี่ย อ่ะอีกตัวนึงลูก โอ้ โหลำโพงสองอันเลยเนี่ย ไหนดูซิได้มันกี่ตัวเนี่ยนับซิ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หยุด
เก้า
หยุด
ไหนแม่ใส่ให้ลูก10
ไอ้
11
โดน
12
3
13
4
เอาล้มเลย14 15 16 17
5
18ตัว ว้าวไซเรนเฮดสบายอีก18ตัว เต็มไปหมดเลย ของเก่าหนูมีกี่ตัวเนี่ย ของเก่าหนู8กับ 8กับ6กันได้นะ
เอา
14 14กับ18โอ้ย30กว่าตัวแล้วเนี่ย32ตัวแล้วลูก โอเค
เฮ้ยยังไม่ถึงที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนล่ะ <laughs> มา บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย